Hello good morning ค่ะทุกคน สดนิดนึงนะคะหน้าไม่ต้องตกใจ เดี๋ยววันนี้จะมาแต่งหน้าให้ดูนิดหน่อยละกันนะว่าจะมาแนะนำว่าใช้อะไรบ้าง วันนี้รองพื้นที่ต้าจะใช้ก็จะมี Dior นะคะ กับ L'Oreal นะคะ True Match นะคะ 2 ตัวนี้เราจะผสมกันนะ เพราะว่าหน้าก็ไม่ได้คล้ำมากหรอก แต่มีความรู้สึกว่าชอบอะไรที่มัน matte matte มากกว่า ถ้ามันเป็นรองพื้นอะเราจะผสมกัน 2 ตัว แต่ทีเนี้ยมันก็จะไม่ได้แบบว่าปกปิดแบบมากมายก่ายกองตาก็จะใช้เป็น for you two นะคะ Fade Away นะคะ เป็นตัวนี้นะคะไว้แท็บจุดที่ไม่ชอบ เช่นสิว ตรงนี้นิดหน่อย แล้วก็ใต้ตาที่อาจจะแบบว่าความนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แท็บเพิ่มไป ต่อไปใช้ที่สองเขียนคิ้วเลยจ้ะของอะไรไม่รู้อะซื้อมานานแล้วอะจำไม่ได้อะ <laughs> เอาเป็นว่าสีน้ำตาลแล้วกันนะ อ่ะประมาณนี้คิ้วเป็นมงกุฎของหน้าทุกคนมันก็ต้องใช้เวลานิดนึงแล้วก็ปัด ประมาณนี้เสร็จแล้วตาก็จะใช้อีกตัวหนึ่งเป็นตัวปัดคิ้วนะคะเห็นไหมเอ่ยเตอร์เดอไม่ค่อยโฟกัสเลยอะ ต่อไปตบแป้งนิดนึงแป้งก็ง่ายๆค่ะถ้าใช้แป้งของ Chanel นะคะถ้าใช้เบอร์30ค่ะ เห็นไหมมันก็จะเนียนขึ้นนะแต่ว่าไอ้ Chanel ตัวเนี้ยมันไม่ได้ปกปิดขนาดนั้นหรอกแต่แค่เราก็ทารองพื้นแล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ได้อยากให้มันแบบว่าหนามากใช่ปะเราก็จะใช้ตัวเนี้ยนิดหน่อยต่อไปแต่งตากันบ้างนะจ๊ะตาถ้าใช้ของ Sleek Makeup นะคะตัวนี้คือจริงๆอ่ะมันเป็นแบบ shading หน้าแหละพวก T-zone อะไรเงี้ยแต่ว่าต้าชอบเอามาแต่งตาด้วยลงสีนี้ก่อนนะ แล้วสีต่อไปที่ต้าจะใช้คือต้าจะใช้สีนี้ มันจะมีความแบบ ตาดูมีมิติขึ้นเสร็จแล้วต้าก็จะใช้อีกสีหนึ่งจริงๆสีเนี้ยมันเอาไว้ไฮไลท์กรอบหน้าได้ด้วยเดี๋ยวเราจะมาไฮไลท์ให้ดู เรารู้สึกตาล่างเรามันจางๆใช่ไหมแล้วก็จะเขียนเพิ่มนิดนึงให้มันดูแบบว่าตาคมขึ้นมาประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็จะมา shading หน้ากันก็ใช้สีนี้เลยจ้ะ แล้วก็จะใช้สีนี้จ้ะ แล้วก็ทำไมจมูกดูยังไม่มีเท่าที่ควรอ่ะนิดนึงก็จะแตะอย่างเงี้ยแล้วก็ปัดขึ้นอย่าปัดลงอย่างงี้นะไม่รู้ในส่วนตัวชอบแบบแทบเสร็จแล้วก็ปัดขึ้นเหมือนสร้างเนินเสร็จแล้วเราก็ใช้สีนี้นะจ๊ะ ตรงจมูกก่อนอย่างนี้แล้วก็ไล่ลงมาเห็นไหมดูแบบมีมิติขึ้นปะนิดนึงทาปากอ๋อลืมต้องใช้ของ Dior เหมือนเดิมแหละตัวที่ได้แบบชอบบอกทุกคนบ่อยๆอ่ะชอบใช้ตัวนี้มากเป็นMaximizer นะตัวนี้มันก็ทำให้ปากชุ่มชื้นทารองไว้ก่อน ทานิดหน่อยอย่าทาเยอะเพราะทาเยอะแล้วมันจะเหนอะแล้วก็ปัดขนตาใช้ของ Maybelline New York เป็น waterproof นะคะกันน้ำตัวนี้เก่ามากละใช้ดีใช้ดี ก็รู้สึกว่าตามันยังเข้มไม่พอ ก็จะใช้ตัวนี้เป็นของ 3CE นะคะเป็นอายไลเนอร์เนี่ยแหละตัวเนี้ย แล้วก็จะลากเป็นอายไลเนอร์นิดนึงแต่ว่าตาจะเขียนแค่ครึ่งเดียวนะคะเขียนแค่ช่วงแบบตั้งแต่กลางตาจนหางตาประมาณนี้แล้วก็ทาปากกันดีกว่าโอ้ยเดี๋ยวก็เสริมนิดนึงมัสคาร่าของ Gucci ตัวนี้ใช้ดีนะแต่ว่ามันหนาแล้วก็ยาวดี ทาปากกันเถอะทุกคนวันนี้ปากก็จะใช้ของจะใช้2สีใช้เป็น Dior นะคะเบอร์021นะคะแล้วก็จะใช้เป็นของ MAC 2ตัวนี้นะคะมันจะออกส้มๆหน่อยนะคะ ต่อไปก็ของ MAC นะคะสี MAC มันจะประมาณเนี้ยสีแบบอิฐปูนๆที่ชอบแหละ ที่ขาดไม่ได้ต้องมีมาทุกทริปก็คือ 4U2 นะคะสีเบอร์14ชอบมากชอบมากที่สุดอันนี้จะมาทาเก็บงานทั้งหมด มันดูเข้มไปแล้วก็จะเอาทิชชู่มาแทบออกนิดนึงนี่ก็คือคร่าวๆนะคะในการแต่งหน้าเที่ยวทะเลของตานะคะก็จะแต่งอะไรอย่างนี้แหละก็ยังไงเดี๋ยวตาไดผมทำผมดีๆแล้วก็เดี๋ยวตามาทำให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งแล้วกันโอเคค่ะทุกคนนี่คือเสร็จแล้วนะคะหลังจากแต่งหน้าแล้วก็ไดผมมานะคะเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีหมวกเลยจ้าโอเคเดี๋ยวพร้อมกันหรือยังพร้อมกันแล้วไปกันเลยจ้า โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ Papa Beach นะคะมาที่คาเฟ่นะจ๊ะวิวดีจริงๆหลายคนก็คงพอเห็นมาบ้างแล้วแหละวันนี้มีโอกาสก็เลยมารอเก็บนิดนึงเมื่อกี้เราก็สั่งแบบเป็นพวกน้ำสวรสอะไรกันไปมีที่ให้ถ่ายรูปแบบว่าหลายมุมมาก เดี๋ยวไปลองดูมุมอื่นๆกันบ้างดีกว่าเนาะ อันนี้เป็นส่วนด้านล่างนะคะทุกคน อันนั้นเป็นด้านบนที่มีบาร์นะคะ ที่เรานั่งกันอยู่นะคะ ถ้าทุกคนจะลงไปถ่ายรูปด้านล่างนะคะ ทุกคนก็ต้องสั่งน้ำก่อนนะคะ สั่งน้ำของเขาเขาจำกัดนะคะ1คนต่อ1แก้วนะคะ แล้วก็เอาใบเสร็จตรงเนี้ยไปแจ้งพี่ตรงนั้นนะคะ เพื่อที่จะไปถ่ายรูปด้านล่างนะคะ ก็ดีเหมือนกันนะทีเนี้ย มันก็จะทำให้เขามีรายได้ด้วย แล้วเราก็ได้ถ่ายรูปดีๆด้วย เมื่อกี้นะคะ เราก็ให้ใบเสร็จพี่เขาแล้วนะคะ เช็คว่าโอเคเราได้สั่งน้ำแล้วนะ เราจะได้ลงไปถ่ายรูปด้านล่างกันนะคะทุกคน ธีมใหม่ของเขานะคะกำลังทำเป็นแบบ feel แบบ mermaid นะคะ <laughs> มุมด้านหลังนะทุกคนก็จะเป็นเหมือนแบบโซนเขาเรียกว่ารังนกเหรอ ให้คนเขาแบบเขาไปถ่ายรูปกัน โอเคค่ะทุกคนหัวเปียกหมดแล้วร้อนมากวันนี้นะคะ <laughs> หมดไปแล้วนะคะกับการรีวิวแบบสั้นๆนะคะที่ Papa Beach นะคะ ด้านหลังนี้ของต้าเป็นทางเข้านะก็เป็นอีกมุมนึงที่ใครเข้ามาก็มาถ่ายรูปเช็คอินกันได้ ใครจะมาก็อย่างที่ต้าได้บอกไปว่าขั้นตอนเขามีอะไรยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอปิด vlog คาเฟ่นี้ไปแค่นี้แล้วกันเดี๋ยว <laughs> วันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่ vlog หน้านะคะ จะไปเที่ยวไหนอะไรยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องต้าด้วยนะคะกับ Cheetarchannel วันนี้ไปแล้วค่ะ bye.